โอเคนะครับ เรื่องเกี่ยวกับหรมประยุกต์คลนประยุกต์ มันออกข้อสอบแน่ๆอยู่แล้วครับนะแม้ว่าปัจจุบันนี้เขาจะตัดออกจากหลักสูตรตัดบทนี้ออกไปจากหลักสูตรไปแล้วก็ตามเนาะ แต่ข้อสอบยังไงมันก็ออกครับ ลองมาดูกัน เนี่ยเห็นเหลือเศษเนี่ยนั่นแสดงว่าไม่ใช่หรมธรรมดาไม่ใช่คลนธรรมดาแล้วล่ะ มันต้องเป็นเรื่องของการประยุกต์เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วทีนี้มันแค่ว่าเอ๊ะมันเป็นหรมประยุกต์หรือมันเป็นคลนประยุกต์นะครับ โอเคครับเด็กๆครับ ขอทบทวนความหลังให้หน่อยหรมเนี่ยมันย่อมาจากคำว่าอะไรครับ
ตัวหารร่วมที่มี
ตัวหารร่วมตัวที่มีค่ามากที่สุดครับ
ดีมาก โหถ้าตอบครูว่าหารร่วมมากนี่ครูจะแบบเศร้ามากเลย <laughs> ถ้าตอบครูว่าหรมคือหารร่วมมากเนี่ย จะ very sad แบบดีแล้ว ตัวหารร่วมตัวที่มีค่ามากที่สุด ชื่อมันก็บ่งบอกแล้วใช่ไหมครับว่ามันทำหน้าที่เป็นตัวหาร เห็นไหมครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าสิ่งที่เราอยากได้นั้นเน่ยเป็นตัวหารเนี่ยเราต้องใช้หรมเข้าไปคิดแน่ๆครับ แต่ถ้าสิ่งที่เราต้องการนั้นเน่ยเป็นพวกตัวตั้ง เราจะใช้คลนเข้าไปคิดนะครับนะคลนก็ตัวคูณร่วมน้อยนะ คลนจะใช้คิดตัวตั้งหรมจะใช้คิดตัวหารนะ ก็ต้องดูครับอ่านจากโจทย์ดูว่าเขาต้องการตัวหารหรือเขาต้องการตัวตั้ง สรุปอีกทีหนึ่งหรมชื่อมันบ่งบอกเลยว่าเป็นตัวหารใช่ไหม เพราะฉะนั้นหากต้องการตัวหาร ยังไงซะก็ต้อง ใช้หรมเข้าไปคิด แล้วเดี๋ยวจะไปประยุกต์กันยังไงก็ค่อยว่ากัน ถ้าสิ่งที่ต้องการเป็นพวกตัวหารนะ แต่ถ้าสิ่งที่ต้องการเป็นตัวตั้ง นั่นแหละต้องเอาคลนเข้าไปครับ จะไปประยุกต์ยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเค มาดูครับให้หาจำนวนเต็มบวกที่น้อยที่สุด จำนวนเต็มบวกที่ว่านี้นะ มันจะถูกหารด้วย7แล้วตีความดิ จำนวนเต็มบวกที่ว่าเนี่ยทำหน้าที่ตัวหารหรือเป็นตัวตั้ง
ตัวตั้งค่ะ
ตัวตั้งครับ
จำนวนเต็มบวกที่ว่าเนี่ยสมมติว่าเป็นตัว x เนาะ เจ้า x เนี่ยมันจะโดนหารด้วย7เนี่ย เจ้าจำนวนเต็มบวกที่ว่าเนี่ยจะโดนหารด้วย4เจ้าจำนวนเต็มบวกที่ว่าเนี่ยจะโดนหารด้วย5สรุปเราต้องการตัวตั้งครับข้อนี้จึงต้องใช้คลนเข้าไปคิด แล้วมันเหลือเศษงั้นข้อนี้คือคลนประยุกต์ครับ เป็นคลนประยุกต์แบบแรกเลยครับ อย่างที่บอกเนาะยิ่งเป็นแบบที่พื้นฐาน นะ ยิ่งมีโอกาสออกมาก คอรนอประยุกต์ไม่ได้มีแบบเดียว ไอ้แบบที่หนึ่งนั่นแหละมีโอกาสเจอเยอะเยอะกว่าแบบอื่น นะ โอเคสรุปเป็นคอรนอประยุกต์นะครับข้อนี้ คอรนอของพวกตัวหารมันจะเป็นตัวตั้งที่ทำให้การหารนั้นลงตัวได้ แต่ถ้าเราอยากให้มันไม่ลงตัว อย่างเช่นถ้าเราบอกว่า60เนี่ยมันหารด้วย12แล้วมันได้5ครั้ง ลงตัวใช่ไหม ถ้าเราไม่อยากให้มันลงตัวอยากให้มันเหลือเศษ1เราก็ทำไงอ่ะ
เอาตัวตั้งไปบวกหนึ่ง
เราก็เพิ่มค่าตัวตั้งไปอีก1อยากให้เหลือเศษอะไร ก็เพิ่มค่าตัวตั้งเข้าไป จากไอ้ตัวตั้งที่ทำให้มันลงตัว ไอ้คอรนอน่ะมันคือตัวตั้งที่ทำให้มันลงตัวอยู่ไงครับ งั้นอยากให้มันเหลือเศษเท่าไหร่ก็บวกเศษเข้าไปตามหลังเข้าไป นะ บอกว่าเหลือเศษ2เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวตั้งที่น้อยที่สุด ที่ทำให้การหารลงตัวก่อนนะ ที่ทำให้การหารลงตัว ก็จะเท่ากับ คอรนอของพวกตัวหาร ของพวกตัวหาร ในที่นี้ก็คือคอรนอของ7 4แล้วก็5แต่ตอนเนี้ย เราไม่ได้อยากให้มันลงตัวครับ แต่ยังคงอยากจะได้ตัวตั้งที่น้อยที่สุดอยู่ ตัวตั้งที่น้อยที่สุด ที่ทำให้การหาร เหลือเศษ2ก็เอาคอรนอนะครับ ของพวกตัวหารนะครับ บวกเศษเพิ่มเข้าไปที่หลังครับ คอรนอของ7 4แล้วก็5บวกเศษ2ครับ เราเรียนมาเยอะมากพอที่จะครอบคลุมข้อสอบได้ไม่ต้องกังวล นะแต่เราก็ลืมไปเยอะ กันพอสมควรด้วยแหละ ดังนั้นจงขยันที่จะทบทวน นะครับรู้ตัวว่าลืมเรื่องอะไร รีบทบทวนเรื่องเหล่านั้นซะ นะครับนะแล้วผลมันจะออกมาดีครับไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปกังวลอะไรกับมันมาก นะขอแค่เราทบทวนจริงๆแล้วเราไม่ต้องกังวล นะครับแต่ถ้าเราปล่อยทิ้งขว้าง เดี๋ยวได้มานั่งกังวลที่หลังแน่ โอเคเนาะ เอาไปหาคนละน้องก่อนเลย7 4 5พอดูแล้ว แม่เจ้านี่มันมีตัวร่วมกันบ้างไหมเนี่ย
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยพอมันไม่มีเลย มันไม่มีตัวร่วมกันเลยนี่ คอรนอจึงเท่ากับอะไรเลยครับ
140ค่ะ
คอรนอจึงเท่ากับผลคูณเลยเนาะ7คูณ4คูณ5เลยเนาะ แล้วเดี๋ยวมาบวกเศษ2ที่หลัง140บวกเศษ2ก็เลยได้142ไม่ต้องห่วงว่าเราได้เรียนมาน้อยเกินไป ไม่หรอกครับเราได้เรียนมาเนี่ย เยอะครอบคลุมครับ เหลือเฟือครับ นะเพียงแต่เราจะต้อง ไล่ฟื้นแต่ละเรื่องแต่ละเรื่อง นะให้กลับมาพร้อมใช้งาน นะ แล้วมันจะไม่กดดันเราถ้าเราเริ่มตั้งแต่ช่วงเนี้ย มันจะไม่กดดัน เพราะมันมีช่วงเวลามากพอ นะครับ เริ่มตอนนี้กำลังดี นะครับ โอเคอันนี้ผมพอนึกออกแล้วนะ วันนี้เด็กๆก็ควรกลับไปดูละเอ๊ะคอรนอประยุกต์ มันมีแบบไหนบ้างแบบที่หนึ่งเป็นยังไงแบบที่สองเป็นยังไง อาจจะยังไม่ดูหรมประยุกต์ก็ได้ แต่อย่างน้อยคอรนอประยุกต์ต้องดูละเพราะเรารู้ตัวแล้วเรารู้เรื่องนี้แล้ว นะก็ไหนๆจะดูคอรนอประยุกต์ก็ดูให้มันครบทุกแบบไปเลยของคอรนอประยุกต์ นะครับ เดี๋ยวพอวันไหนเราเจอเรื่องหรมประยุกต์อ่ะ เราก็จะรู้แล้วอ๋อนี่เราลืมตรงนี้เนาะอ่ะก็ถึงคิวของหรมประยุกต์แล้ว ก็ดูทบทวน ให้มันพร้อมกับเราใช้งาน